อร่อยมาก อร่อยมากครับ ชอบกิน
ชอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้อ่า เป็นอีกวันหนึ่งที่แม่เชฟอ่ามาทำบุญเลี้ยงผู้พิการทางสายตาเนาะ อ่าที่ที่ไหนนะคะไอโรงเรียนคนตาบอดเลยลูก
ครับโรงเรียนคนตาบอดภาคเหนือ
อ่าโรงเรียนคนตาบอดภาคเหนือประมาณหกสิบ หกสิบคนเนาะ
ครับ
อ่ะไป ไดเวอร์ชาติของเราไปพาแม่ไป ไปเลี้ยงข้างในนะไปไปเจอไปเลี้ยงด้วยกันอนุโมทนาบุญค่ะ
ครับ
อร่อยไหมลูก อร่อย กินเยอะๆนะครับ นะครับ กินขนมด้วยอร่อยด้วยสวยด้วยเรียนเก่งๆด้วยนะ อร่อยไหมจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ
ว่าน่ากินอีกเนาะ
ค่ะ
อะไรอร่อยเอ่ย ไก่ อร่อยทุกอย่างเอาเงินด้วยไหม ค่ะขอบคุณค่ะเรียนเก่งๆนะลูกนะ ว่าแข็งแรง หนูไม่อร่อยเหรอลูกเหลือเต็มเลย
หนูกินพิซซ่า
หนูกินพริกละไก่อะทำไงอะ
แต่หนูเอาไว้กินค่ะ
เอาไปกินที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะเอาตังไปซื้อ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะคะลูก
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทำที
ตัวจริงสิจ๊ะ โอ้ยบอกรักเธอเลย
โสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที แต่ค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
โอ้ยตัวจริงจ้า
โอ้โคตรจริงเลยตูน
โอ้ยเอาเอาไปอีกร้อยหนึ่งเพราะมากขอบคุณครับเอาไมโครโฟน
ครับ
เธอโยกอยู่ในป่า ขวาซ้ายขวา เธอโยกอยู่ในป่า
ขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา เธอโยเธออยากโดนเซ็ตหยอก
ขวาซ้ายขวามัน
หันหลังมาจุดหล่อที่เธอ เดี๋ยวคงไม่เฟี้ยวเท่าผมหรอก บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้ พี่จะพากินคัน
ต้องอย่างนี้ด้วยไม่ใช่เหรอเดี๋ยวป้าไปใส่บิกินี่ก่อนนะ
อ่า
ขวาซ้ายขวา
ต้องไปใส่เลยนะ
เพราะมากเลย คนลุกคนลุก แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพลงที่เพราะมากๆเนาะ เพลงเพราะมากๆสำหรับเพลงอวยพรวันเกิดและก็เพลง เกี่ยวกับเรื่องเพชรน้ำหนึ่งอะไรสักอย่างใช่ไหม เพชรหนึ่งในร้อยโอ้ยนี่หนึ่งในล้านเลย <laughs> นะก็วันนี้ไม่ใช่ก็ดีใจที่น้องๆอิ่มขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีเป็นคนดีในสังคมมีปัญหาอะไรก็ขอให้ก้าวผ่านไปในที่สุดขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั่วสากลโลกอาทรอันใดดีแล้วประเสริฐแล้วนะคะก็ส่งผลให้น้องๆและทุกท่านนะมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีวันนี้แม่เชฟก็ต้องขอบพระคุณ คุณทีทีเนาะแล้วก็คุณ คุณทิพย์และครอบครัวน้องแสงธรรมแล้วก็ลูกๆหลานๆที่ ให้แม่เชฟได้มีโอกาสได้ ตอบแทนสังคมไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่ต้อง ขอบพระคุณมาในที่นี้ด้วยนะคะขออนุโมทนาทุกบุญที่ได้ทำให้คุณแม่นะคะขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะกราบขอบพระคุณคณะครูคณะอาจารย์ด้วยนะคะ เนาะแต่ละท่านเป็น เอฟ ซี ก็ไป ซี เอฟ ด้วยนะ ซี เอฟ กันด้วยนะ <laughs> ที่เพจบัวรัสอาเชียงดาวกราบขอบพระคุณค่ะ Happy Birthday to me นะคะ สวัสดีค่ะ